สวัสดีครับ เย็นๆของวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ผมเอาพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนยเอามาฝากเพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็น พระอีกหนึ่งองค์ที่ผมครอบครองอยู่ก็หวังว่าจะให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ เพื่อนๆได้มาติดตามและเพื่อนๆได้เอามาเปรียบเทียบระหว่างองค์กับองค์นะครับ อันนี้ คงไม่มีโอกาสได้แกะกรอบแล้วก็ เอามาให้เพื่อนดูทั้งหน้าและหลัง แต่ถ้าเพื่อนๆดูใน Facebook เนี่ยจะเห็นว่าบางบางโพสต์เนี่ยผมโพสต์ ด้านหน้าด้านหลังไว้แล้ว เพื่อนๆคนไหนดูอยู่ถ้าติดขัดอันใดก็ตามไปดูใน ในโพสต์ล่างๆลงไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่ ว่ากันว่าพิมพ์ พิมพ์นิยมหรือพิมพ์ที่หายากหรือพิมพ์ที่ ที่ ทุกคนในประเทศไทยอยากครอบครองเนี่ยก็จะมีอยู่สามพิมพ์เขาเรียกพิมพ์ใหญ่ แล้วก็พิมพ์เอ่อ พิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์แล้วก็พิมพ์ฐานแซมนะครับที่ ที่เป็นพิมพ์นิยมส่วน พิมพ์อื่นๆเนี่ยก็นิยมน้อยลงตาม ตามความต้องการของ ของเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่ยเขาเรียกบางบางทีต้องอ้างอิงเซียนนิดนึงเพราะว่าเซียนเขากำหนดมาว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นพิมพ์ที่ เป็นพิมพ์นิยมสูงสุดแล้วก็ไล่ลงมาตามพิมพ์เจดีย์แล้วก็เป็นพิมพ์ พิมพ์อะไรเอ่ยเป็นพิมพ์ฐานแซมอันเนี้ยก็ไปดูกันครับว่าอันไหนอันไหนว่าพระที่เราอยู่ในมือเนี่ยเป็นพิมพ์อะไร ของผมนี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเป็น พิมพ์ใหญ่ที่ว่ากันว่าเป็นพิมพ์ดีอันนี้ผมก็ไล่ลงมาตามพิมพ์ก็จะเห็นเลยว่าเออพิมพ์ดีเนี่ย เป็นพุทธนรลักษณ์นี่จะเป็นอย่างนี้ครับส่วนเนื้อเนี่ยเออว่ากันว่าเนื้อนี่เขาเรียกเนื้อวันนะผิวมะกอกสุก ก็ผิวพรรณก็จะเป็น สีเหลืองๆอมน้ำตาลแล้วก็จะมีมวลสารชัดเจนแบบนี้แหละครับเขาเรียกว่าผิวมะกอกสุก ส่วน สร้างในพศไหนก็ราวๆสองสี่ศูนย์เก้าก็พศสองพันสี่ร้อยเก้า จนถึงสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดประมาณนี้ครับไม่เกินสองพันสี่ร้อยสิบสี่ก็จะเป็น พระสมเด็จแบบนี้ ก็มีอาจารย์บางท่านครับชี้ว่าเป็นพระสองคองก็อันนี้ผมก็ฟังสดับความรู้ไว้แล้วก็ ก็เดี๋ยว ไม่ว่าจะเป็นสองคองหรือเปล่าหรือว่าเป็นพระยุคไหนถ้าสมเด็จพระจารย์โตสร้างเนี่ย เราก็จะมีความภาคภูมิใจไว้เป็นหนึ่งเนืองละ ที่พูดทั้งหมดเนี่ยครับขอทุกคลิปผมจะใช้เวลาสามนาทีห้านาทีเพื่อ อธิบายองค์พระและก็อธิบายที่อยู่ความเป็นความในใจนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรให้อธิบายเพราะว่าหมายความว่าเออถ้าใครมีครอบครองไว้ก็แสดงความดีใจด้วยครับปลายคลิปแล้วสวัสดีเพื่อนๆเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ